สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะแม่ตุ้ยก็ พามาแวะชมสวนเกษตรผสมผสานนะคะที่ ตำบลโคกเชือกนะคะที่บ้านโคกเชือกอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะ <laughs> สวนเกษตรตรงนี้นะคะ มีทุกอย่างเลยผสมผสานกันนะคะ ดูกัน ดูเอาเถอะว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้ โอ้โห ผักหวาน มะยงชิด ตรงนี้เป็นผักหวานแล้วก็มะยงชิด โอ้โห ดูดูดู ทุกคน ดูต้นสะเดา ป๊าด โอ้ย ดู ดกมากสะเดาขม สะเดาพันธุ์พื้นเมือง โอ้โห ทุกคน ปัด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  ดกคักดกแน่ งามงามงามทั้งต้นเลยค่ะ อืม สวนสวนแบบ คือไม่ขาดอะไรเลยเนี่ย อันนี้คือมะรุมนะคะมะรุมเตี้ย อืม มะรุมเตี้ย เต็มเลย ที่แรกนะคิดจะเอามะรุมที่บ้านมาฝากคนนั้นคนนี้โอ้แต่พอมาบ้านเขาเยอะกว่าบ้านของตัวเองค่ะทุกคน แล้วดูน้ำในสระไม่เคยขาดเลยนี่คือสวนที่ ที่น่าสนใจอีกสวนหนึ่งในอำเภอแก่งคอยนะคะเนี่ยดูกล้วยค่ะ คือเดี๋ยวแม่ตุ้ยจองไว้ทุกหวีเลยเพราะว่าจะมารับไปขาย <laughs> ไปหาซื้อรถกระบะสักคันแล้วก็ มาเอาพืชผักในสวนสวนเดียวนี่พอเลยค่ะเอาไปขายนะคะเนี่ยค่ะเจ้าของสวนนะคะแม่ดงค่ะอยู่บ้านโคกเชือกอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะ
นี่มะม่วงแก้ว เหลือต้นเดียวเหลือต้นเดียวมะม่วงแก้วโบราณ
มะม่วงแก้ว อ
กำลังรอขืยายพันธุ์
ม อ่านี่แหละมะม่วงแซ่บ กินอะไรก็ไม่อร่อยเท่ามะม่วงอันนี้อุ๊ยอันนี้มะยงชิดออกลูกแล้ว เราฉีดยาไหมเราไม่ได้ฉีดเนาะ อืม มะยงชิดติดลูกแล้วค่ะ สวนนี้มีทุกอย่างอันนี้คือลองกอง มีมะม่วงแก้วนะคะ คือเอาจริงๆแล้วคือไม่มีเวลาทำค่ะเจ้าของนะคะ สวนป่าสักก็มีนู่นๆ ป่าสัก โอ้โห
เต็มเลยค่ะ
ขาก็มีแต่ว่าเจ้าของเนี่ยมาไม่ไม่มีเวลาค่ะ สวนใหญ่มากอันนี้ขนุน แล้วทุกอย่างพืชพันธุ์ในสวนนะคะเป็น อ่าเป็นพืชที่ดีสวนเป็นผักที่ดีทุกอย่างเลยผักที่ แบบ เขาเรียกอะไรพันธุ์ดีอ่ะเป็นพันธุ์ดีนะคะ เนี่ยข้างหลังก็จะมีพม่าพมอนมาด้วย ยายดงพืชไอ้ปลูกกี่ปีแล้วเนี่ยต้นเนี้ยมะยงชิดเนี่ย
ตอนนี้น่าจะเป็นสิบปีแล้วมั้ง
สิบปีแล้วนะคะ
สิบปีแล้วเนี่ย
อืม
กว่าปีแล้ว
สระ สระนี้กี่ปีเนี่ยขุด
แต่ว่าสระนี้
แค่มีสระเดียว
สระนี้ตั้งแต่เกิดก็เห็นแล้วทีนี้พ่อเขามาขุดขยายใหม่
ความอุดมสมบูรณ์นะคะ
เพราะว่าแต่ก่อนนี้คลองมันผ่านตรงนี้นี่คลองผ่านตรงนี้มีลำคลองอยู่ตรงนี้
อืม นี่นี่นี่สะเดาที่พ่อ พ่อตอนไว้อันนี้มีรากไหมเนี่ย
อันนี้มัน มันนี้ออกแล้วนี่ไงคลองน้ำเขาเปลี่ยนคลอง
ดูแล้ว
แต่ก่อนนี้พ่อเอาน้ำผ่านตรงนี้แล้วออกทำนาตรงโน้นแต่อันนี้มันเป็นคลองเดิม
อื ม อ๋อมีคลองด้วยค่ะข้างๆ
คลองน้ำมัน
แล้วนี่เป็นพืชผักกินได้นะคะรั้วก็คือรั้วของ รั้วอ่า
ลำห้วย
รั้วผักขี้เหล็ก รั้วผักขี้เหล็กนะคะ
อย่าง แต่ก่อนนี้
โอ้
แถวแถวนี้ก็จะเป็นปลูกขี้เหล็กไว้เลาะรั้ว
อันนี้คือ
แต่มันตาย
เอ่อสวนผสม <laughs> จะเรียกว่าไรนาก็ไม่ใช่
แต่ก่อนเลาะเลาะแถวนี้จะมีแต่ขี้เหล็กนั่นน่ะแม่ต้มไปขายแกงคอยประจำ
นี่ต้มผัก
<laughs> แต่ตอนนี้ปล่อยแล้วแม่เหนื่อยแล้ว
ต้มผัก ขายถ่าน ทุกอย่างมีหมดเลยนี่คือสะเดามันพ่อเขาตอนไว้นะคะ
เหนื่อยแล้ว กระเดามัน
ดูดูดูทุกคน
มันพันมันขายไปหมดละ
แล้วทำยังไงเราถึงจะได้มาเอาแม่ตุ้ยไม่นึกถึงที่ไหนแล้วค่ะ
อืม
เอ่อแหล่งผลิตของแม่ตุ้ยอยู่ที่นี่ถ้าแม่ตุ้ยจะทำอะไรสักอย่างถ้าไม่ขายผ้าก็คือมาเอาผักที่สวนนี้พอเลยจะเป็นแม่ค้าขายผักพื้นบ้านแล้วแหละ
มันมีไอ้พวกไอ้ไม้ก็มีไม้
ปะเราเดินไปดูทางนี้
ไม้ไผ่อันนั้น
เราเดินไปเดินมาเราเดินอ้อม
ไม้ไผ่ลวก
อืม
แต่ก่อนเลาะข้างนี้จะเป็นต้นไม้ไผ่ลวกหมดเลยพ่อปลูกไว้
อ๋อ วิน้ำใสดีด้วยค่ะ
อันนี้จะข้ามได้ไหมข้ามไม่ได้เพราะมันขาดแต่ก่อนข้ามได้ตรงนี้
อุ้ย
ข้ามไม่ได้ เคยเคยทำแล้วทีนึงเอาแมคโครมามาขุดทีนี้น้ำมันเข้าตรงนี้เลยมันก็เลยพัง
เฮ้ย
นู่นมีบัวด้วยนะ
งูหรือเปล่านั่น งูหรือเปล่า
แต่ก่อนนี้ ข้ามได้ตอนนี้ข้ามไม่ได้แล้ว
อยู่ต้นตาลน่ะอยู่ต้นตาลนั่นน่ะ หืม
เห็นไหมไม่ใช่ไม่ใช่
ข้ามหล่นหล่นลงไปหล่นลงไป
โอ้ลึกเหมือนกันไม่ได้เดินมานาน
นั่นนั่นนั่นดำดำนั่นน่ะ
อืม
นั่นน่ะ
อืม
แล้วงูนั่นน่ะ อยู่ในรูต้นตาลน่ะ เดี๋ยวแม่ตุ้ยส่องดู เดี๋ยวซูมดู
อืมอืมมีไม้
ต้องเอาไม้แหย่ดูนะตัวดำดำงูด้วยนั่น ใช่ งูดำดำเลย
ตายยังมองไม่เห็น
เว้ยนั่นน่ะรูนั่นน่ะ นั่น
อ๋อ
อืม
ไม่ใช่ลืมอ่ะนะ
อืม
ไม่ใช่ลากตาลหรือ
หลักตาลอีหยังสีดำ หลักตาลงูดำกะคักตัวนั้นวาย
งูจะมาเยอะเย็น
นี่ตรงนี้
โอ้กว้างขนาดนี้ที่แต่ก่อนนี่พ่อเป็นยางข้ามไปข้ามมาทั้งนี้ได้ไง
โอ้โห ดู
นี่มันพัง
ดูความอุดมสมบูรณ์และภูมิปัญญาของคนขยันค่ะ
มันพัง อันนี้หญ้าเขาเอามาปลูกเลี้ยงวัวเนี่ย
อันนี้เขาเรียกอะไรเห็นเห็นคนแถวพัมผักแพรวอะไรเขากินกันต้นอันเนี้ย
ยาขม อันนี้มันใบใบอันนั้นหรือเปล่า ใบกับอะไรที่เขาไปผสม ผสมกับไอ้นี่เนี่ยที่
ในน้ำมีปลาในนามีข้าวคุณตาเป็นคนขยันมาก
ที่เขาเอาไปผสมใน
คุณพ่อพ่อมาจากที่ไหนนะแม่ดง
พ่อ
เมื่อก่อนพ่อ
ตระกูลพ่อมาแต่ทางแม่ย่าเวียงจันทร์ ปู่คนจีน จีนอพยพ
ไปพ่อไปทำไร่ที่ปากช่องนะคะแล้วทีนี้
ทำไรที่ปากช่อง
แล้วก็มามาทำที่แก่งคอยด้วย
ปกติก็คนแถวนี้แหละจะไปอยู่ปากช่องนาน
อืมคน
พาลูกมาบุกที่ปากช่อง
อืมคนสมัยก่อนขยันจริงค่ะถ้าไม่ขยันไม่มีที่นะคะ
คือที่อยู่ปากช่อง
ไม่มีที่มีทางแล้วก็ทีเนี้ยเป็นมรดกให้ลูกนะคะยายดงก็ได้มรดกเยอะมาก
มาอยู่ที่นี่พอดี
อืม
มันทำนาไงก็เลยไปหาทำไร่ที่ปากช่อง
อืมทำไร่ที่ปากช่อง
เพิ่งจะมา
พอหมดฤดูการทำไร่
เพิ่งจะมาอยู่ที่นี่ประมาณ ปีสองเก้า
สองเก้าต้นนี้ก็ไม่มีเวลาตัดมันตายแล้ว
สองเก้าสามศูนย์ ก็มาทำนาอยู่ที่นี่ทำนาอยู่ที่นี่แล้วก็มาทำไร่พ่อก็มาปรับพื้นที่ทำไร่
มันตุยแล้วมันตุยแล้ว ดูผักหวานโอ้โหยอดผักหวานนู่น
สวน
นู่น
เนี่ยมันจะแก่แล้วนี่
นู่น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 
ดู
นู่นอ่ะ
อันนั้นมันยอดไม่สวย
ดู
ต้นนี้เขาลีมียอดสวย
เราต้องมาเด็ดใบทิ้งนะคะทุกคน
ปีนี้มะยงชิดดก
ไม่ยงคิดดกมาก
ของเราดกของเขาก็คงน่าจะดกเหมือนกัน
ดกถ้าเด็กดกทั้งตำบล
น่าจะ
ดกทั้งอำเภอแน่นอนค่ะถ้าสวนยายดงดก
สวย
เดี๋ยวเวลาหน้ามะยงชิดเดี๋ยวแม่ตุ้ยพามาถ่ายรูปอีก แล้วคือคือใครอยากขายอะไรมารับเอาที่นี่
ส้มโอปลูกไว้เป็นสิบต้นเลยเวลาน้ำแช่มันตายเหลือต้นนี้ต้นเดียวเนี่ย ดกไหม
ส้มโอ
แม่ปลูกไว้
ส้มโอพันธุ์อะไรนี่
อันนี้พันพัน ขาว
มันกินได้ไหมอันนั้นอ่ะ
ไอ้พันอันนี้พัน
ขาวแตงกวาเหรอ
ขาวแตงกวา
อืม
แก น่าจะหมดเอาไปหมดแล้ว
ความอุดมสมบูรณ์นะคะ อืม
นี่นอนเป
นี่ ผักอันเนี้ย
มีทุกที่
เหนื่อยก็นอนเปไว้เหนื่อยตรงไหนก็นอนตรงนั้นแหละค่ะชีวิตนะคะชาวสวน
หรือขวางทาง
อืม
อันนี้ก็แค่นอน เก่าแหละ
พาเที่ยวชมสวนนี่แหละค่ะดี
พังแล้ว
โอ้โห
นี่มาดูตรงนี้แต่ไม่ได้รดน้ำไม่รู้จะได้กิน มาไฟ ไม่ได้เวลามันออกดอก สวย
อือหือ
มันสวยนะ
ต้นมะไฟค่ะ
แต่ แต่แม่ไม่แต่ไม่ได้รดน้ำไงมันก็เป็นนี้แหละ
ปาด ปา
อันไหนเหลือก็ได้กิน
ดโถ
<laughs> อันไหนเหลือก็ได้กิน
มันเป็นร่มเงาดีจังเลยอ่ะ
เนี่ย
ดู
ออกเหลืองๆนะสวยนะ
ตั้งแต่โคนเลยค่ะทุกคน อื
ทำทุกอย่างปลูกทุกอย่าง
ม ปลูกทุกอย่างที่กินได้
ได้กินทุกอย่างแต่
ได้ขายทุกอย่าง
ที่มันเหลือกิน
ปลูกทุกอย่างที่กินได้ ขายทุกอย่างที่ที่เรากินไม่หมด <laughs> ที่เราแบ่งแล้วญาติพี่น้องก็พอกินกันค่ะที่นี่เพราะว่าทุกคนมีหมดเลย เพราะฉะนั้นก็เอาไปขายต่างที่ต่างถิ่นเอาแม่ตุ้ยแอบเห็นต้นสตอนะคะ ต้นสตอต้องมีพืชหล่อเลี้ยงต้องมีเพื่อนด้วยนะคะ
แต่ก่อนนี่เคยปลูกตรงนู้นมันต้นใหญ่แล้วแต่ฟันทิ้งแล้ว
อืม และนี่ก็หนุนหนุนกล้วยเล็บมือนาง
ไม่ปลูกอีกแล้ว
เล็บมือนาง
นี่ตรงนี้
เล็บมือนางอีก
อันนี้
เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกล้วยฝั่งนู้น เราลืมลืม
กล้วย
กล้วยใหญ่แล้วอะ
ที่ว่านกกินอ่ะนะ
ไม่ไม่
อ๋อ
ทางนู้นอะ
อ่ะแล้วนี่บอก
เออ ผักหวาน
กล้วยน้ำ
เห็นว่ายายดงมีผักหวานด้วยค่ะ อืม คลิปนี้พาเที่ยวสวนนะคะทุกคน
ไข่ไข่ ไข่นี่ญาติให้มาที่ปากช่อง ญาติที่ปากช่องให้มา
อืม
มันไม่ปลูกไว้แล้วนะ
อืม อืม ไหนผักหวานอ่ะ ผักหวาน ผักหวาน โอ้โห
หวานเริ่มเยอะ
คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบาก
บากแต่ก็มีความสุขนะ
อืม ลำบากแต่ก็มีความสุขค่ะ
มีมะยมไอ้
อุ้ยมีมีเศษซากของหอยเดือด้วย
นี่
เออ มีหอยเดือด้วย เดี๋ยวดูต้นผักหวานดูต้นผักหวานค่ะทุกคน ดูกำลังแตกยอดเลยอ่ะ ป๊าดโถ โอ้โห แล้วปลูกไว้ไม่ใช่น้อยๆนะคะ ในสวน
ต้นมะรุมป่า ใครไม่เคยเห็นต้นมะรุมป่านี่
ไหนต้นมะรุมป่า
ต้นมะรุมป่า ตอนนี้มันยังไม่มียอดเลยสักพักนึงเดี๋ยวก็ได้กินยอดมะรุมป่า
อืม อืม มะรุมป่า เคยเห็นอยู่ ที่บ้านมีอยู่ต้นหนึ่ง แต่ไม่เคยกิน
อร่อยมะรุม
อันนี้ สะเดามัน
มีสะเดามัน
อืม
มีกล้วยกล้วยเครือใหญ่อยู่นี่
กินกันทั้งหมู่บ้านเลย ทุกคน กินกันทั้งหมู่บ้าน กินกันทั้งตำบลเลย
กล้วย
โอ้โห
นี่กล้วย
โอ้โห ดูกล้วยกล้วยกล้วย
นะ แต่ตัวนั้นต้นมะปรางหวาน
มะปรางหวาน
พันธุ์ดั้งเดิม เอามาจากแถวท่ามะปรางเลยนะอันนั้นน่ะ
ปาดกล้วย มะปรางหวานพันธุ์ดั้งเดิม
มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆอร่อย
อือหือ
ลูกมันจะไม่ใหญ่มากลูกมันกลมๆก็ก็ก็กินต้นนี้
แล้วกล้วยสวนนี้ โอ้โห กล้วยต้นใหญ่มาก กอใหญ่มาก ดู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  โอ้โห
พันธุ์เดียวกันหมด พันธุ์เดียวกันหมดทั้งสวนเลยนะ
ป๊าด
ไม่มีพันธุ์อื่นผสม
โอ้โห หวีใหญ่มาก
เนี่ยเครือนี้
เนี่ยทุกคน แล้วมันเป็นพืชประเภทที่ว่าปลูกไม่ยากนะคะเนี่ย
เครือหนึ่งเครือหนึ่งก็ได้แล้วนะ
ยายดงคนขยันค่ะทุกคนคะ
สั่งขายก็ได้ เครือหนึ่งเกือบสองร้อยอ่ะเครือละ
เออเครือละสองร้อยสามร้อยอ่ะดูต้นพุทรายักษ์
อันนี้พุทราพุทรามาจากสุโขทัย
อืม
พุทราสามรส
พุทราสามรส มันเป็นลูกไหมล่ะลูกยังไงอ่ะ
นี่มันจะเป็นยังไง
ยังไม่ติดลูกอันนี้ไงลูกมัน นี่ไงลูกมัน นี่นี่ไง มันหล่นอยู่นี่ก็มี
นี่ลูกมันจะเป็นอย่างนี้
เออ
มันเพิ่งจะติด
โอ้
ติดติดอยู่
ป้าดตัว
เต็ม
สวนไหม แดดก็ร้อน แต่เราก็พอได้เข้ามาในสวนก็โอ้ชื่นใจค่ะ นอกจากจะมีกล้วยแล้วนะคะ ก็จะปลูกฝรั่งด้วยค่ะ เป็นฝรั่ง
อันนี้ อันนี้ฝรั่งฝรั่งแดง
ฝรั่งแดง
น้อง ห่อไว้ ห่อไว้หมดแล้วโอ้ยมีอยู่นี่
เอ้ยมีเว้ย
นี่ไง
เออเราได้ลุ้นอีกแล้วเว้ย
นี่ มันเป็นแดงอันนี้
มันกินได้ไหมอ่ะ
แดง มันได้
เอามากินดูสิแดงยังไง ที่เข้าไปขายกันน่ะเหรอ
ใช่ไอไอ มันเป็นแดงอะไรแต่อันนี้น้องเขาน่าจะห่อโอ้ยเพี้ยนลง
เนี่ยเขาห่อไว้แล้ว
น่าจะห่อช้า นะ
อืมเนี่ยทุกคน
อะไรนะ
พืช พืชพันธุ์ธัญญาหารในสวนนะคะ ถ้าเราขยันเราไม่มีวันอดค่ะทุกคน
เนี่ย นี่ไม่ค่อยมีเวลาจะห่อเงินเนี่ยเนี่ย
อืม
ห่อช้าไปเลย
มันเลยไม่ทัน
มันเพี้ยมันลง
ก็เลยเพี้ยลง ของดีเพี้ยมันก็มาค่ะ
ข้างในมันจะเป็นแดงเหมือนคล้ายๆแดงแตงโมอ่ะ
อืม
จำได้ไหมอะไร
ฝรั่ง โอ้ยนุ่นปลูกกล้วยไว้อีก
เป่า ผมเป่าสือหรือเปล่า
หงเป่าหือ หือเป่าหง
ผมเป่าสือ นี่เครื่องเป่าสือผมเป่าสือ
<laughs> อืม อืม อืม
ดอกไม้
แซ่บแซ่บ ครับ
แซ่บตัว
แซ่บแซ่บไปเอามาอีก <laughs> อร่อยมากค่ะทุกคน
แซ่บตัว แซ่บตัว
อืม อร่อยอร่อยเนื้อมันจะเป็นประมาณนี้ค่ะ มันไม่มัน มันมีเพี้ยค่ะแต่ว่ามันอร่อย กรอบด้วย อืม อืม ดู อืม นี่ สวนของคนขยันใบมะกรูดก็มี คือไม่มีเวลาที่จะเข้ามาดูไงคะเพราะว่างานในดงก็เยอะมากนะคะ อื ม ดู คือไม่มีเวลาที่จะเข้าสวน
ถ้าถ้าห่อใส่ถุงอย่างเดียวอ่ะมันก็เอาไปมันห่อ ที่มันก็เอาไปขายเอาออกไปขายเองมัน
อืม
พูดอันเนี้ยมดมันเข่ามามันก็เลยน้ำเพีย
คนขยัน คนขยันนะคะ
เนี่ยแม่ตุ้ยแก่แล้ว
อืม กัดกินเล่นปะ โอ้ พึ่งมะขามก็มีค่ะ มะขามก็หล่นเต็มดิน
ปีนี้บดกปีนี้บดกขึ้นขึ้นแต่งกิ่งไป
อืม
ปีนี้ดกขึ้น
กอไผ่
เห็นไอ้ที่บ้านไอ้ไผ่อ่ะโอ้ยังดกเลย
แค่มีน้ำในหนอง
ที่ไอ้ตรงนาร้านค้านะ
อืม พ่อแกเป็นคนขยันค่ะทุกคน
ห้อยเป็นขั้วเป็นพวง
คนขยันก็จะ ก็ซื้อทำบุกเบิกนะคะ
ชอบ
มีที่มีทางไว้ให้ลูกให้หลาน ลูกก็เป็นคนขยันด้วย ก็เลยมีเท่าที่เห็น อืม ดูดูดูบักมี่พี่น้องบักมี่
อันนี้
บักมี่
อันนี้บักมี่เหลืองใบเตย
เหลืองใบเตย
อ๋ออันนี้เหลืองใบเตยค่ะเหลืองใบเตย
อืม เอาไปกินเมี่ยงพี่น้อง โอเค คลิปนี้นะคะ ขอบคุณแม่ดงที่พาเลาะสวนนะคะ
จ้าขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
วันหลังเราจะมาพาไปเลาะสวนไหนอีกนะคะ ฝากชมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องแม่ตุ้ยพาเที่ยวด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ